หนึ่ง action ครับพี่กายครับธุรกิจมีกำไรแต่ทำไมถึงขาดทุนล่ะครับ
อือหือคำถามคลาสสิกมาก ปกติแล้วเนี่ยคำว่าทำธุรกิจมีกำไรเนี่ยกำไรที่เราพูดถึงส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นกำไรขั้นต้น เช่นสมมุติว่าเราซื้อของมา สอง บาท ขายในราคา ห้า บาท เราก็มีกำไร สาม บาทถูกต้องไหม แต่อย่าลืมว่าไอ้สามบาทเนี่ยมันยังไม่หักค่าใช้จ่ายอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามคือว่าทำธุรกิจมีกำไรแต่ทำไมถึงขาดทุน เพราะนักธุรกิจไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยครับว่าต้นทุนในการที่เราจะขายสินค้าเนี่ยมันมีต้นทุนอะไรบ้าง มีทั้งต้นทุนพนักงานไหมค่าน้ำค่าไฟภาษีหรืออื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำให้ธุรกิจไม่ขาดทุนก็คือการที่เราต้องรู้ว่าต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นในธุรกิจเรามีอะไรบ้าง จนทำให้เกิดเรื่องของโครงสร้างราคากันเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราตอบกันง่ายๆเลยว่าทำธุรกิจเนี่ยมันมีกำไรอยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมถึงขาดทุนก็คือเราไม่รู้จักต้นทุนจริงๆว่าต้นทุนที่เราใช้ไปในแต่ละเดือนเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรและต้องจ่ายเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นั่นเองครับ
โอเคคัดครับ